สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับช่อง Wawa Sakura อีกเช่นเคยนะ วันนี้มาพบกับอีกแล้วช่วงวาวาสอนนะคะ วันนี้เราก็จะมาอ่าวันนี้เราจะลองทำเป็นทุกคนอยากบินได้ไหมคะ <laughs> เราเป็นคนนึงค่ะที่เราอยากบินได้เพราะว่า เราอะอยากไม่ต้องแบบ เช่นเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบพวก แอร์รถอะค่ะ เพราะว่ามันเหม็นอะ ไม่มันแบบ เราเป็นคนชอบเมารถอะทุกคน เราอะแบบ ให้เรา บินไปไหนก็ได้อย่างสบายๆ เพราะเราไม่กลัวความสูงนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำในเกมซากุระกันค่ะ เราจะ <laughs> เราจะ ทำให้รถบินได้ค่ะทุกคน ใช่ค่ะรถบินได้ ฟังไม่ผิดรถบินได้คือเทนเนี้ย มันอยู่ในเกมซากุระมาสองปีแล้วนะทุกคน แต่เราเพิ่งมาทำเพราะว่าเราเพิ่งนึกออกค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็เลยจะกลับมาทำนะจ๊ะ ทุกคนช่วยดูหน่อยได้ไหม โอเคค่ะทุกคน เราก็มาอยู่กับในเกมกันอีกแล้วนะ เรามาอยู่กับเกม เกมแล้วค่ะ <laughs> เรามาอยู่ในเกมแล้วนะ โอเค อย่างแรกให้ทุกคนไปตรงเมนูข้างบนเลยนะคะ สามขีดตรงนี้เลยนะ เสร็จแล้วให้ทุกคนปะกดตรง เอ่อ <laughs> คำนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ทุกคนปิดทุกอย่างนะคะ เราก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ แต่เราดูแอบดูโพยมาเพราะเขาให้ปิดไงทุกคน อ่ะ เสร็จแล้วให้ทุกคนมาตรงรถที่เราอยากจะบินนะ ซึ่งเราอยากจะ เฮ้ย รถมอไซค์บินได้ปะทุกคน เออ เราอยากลองรถมอไซค์อะ ลองป้าลองป้า แต่วันนี้ลองรถอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะทุกคน เข้ามาในรถแล้ว ก็อย่าเพิ่งทำอะไรนะจ๊ะ ไปตรง เมนูเลยจ้ะทุกคน เสร็จแล้วก็ไปตรง prop นะ เสร็จแล้วก็กดใส่ ไอ ดี เลยค่ะ Search by ไอ ดี นะ แล้วก็ search ไอ ดี ตามนี้เลยค่ะ ตามนี้เลยนะ สี่หกหนึ่งนี่นะคะ เราจะไม่พูดซ้ำแล้วกันนะ แล้ว แล้วก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ไฟล์ค่ะ ยูทูบเบอร์ เกมเมอร์นะคะ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ นี่ ได้ทุกคนขับรถออกมานะจ๊ะ หาที่จอดก่อนก็ได้ทุกคน เสร็จแล้วทุกคนก็มาแบบ กด ไปตรงประดับประดานะคะ ไปแบบ ประดับประดาอะไร ให้รถของเราอ่ะ มันมีสีสันอ่ะ เราจะทำปีกให้น้อง ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะแบบ ทำให้น้อง เออแบบนี้ได้ ปรับให้เป็นสีชมพูเลยนะทุกคน อ่า โอเค แล้วก็ทุกคนก็ขับได้เลยจ้า ขับไปเรื่อยๆนะ อุ๊ย ลืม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  ไปตรงเมนูค่ะ ไปตรงเมนู ไม่งั้นมันจะไม่บินนะ ไปตรงชาระ edit item edit ไปตรง item เสร็จแล้วก็กดไปตรง prop ข้างบน เสร็จแล้วก็กดทาไทมินะคะ เลื่อนมาข้างล่าง จะเจอคำนี้นะคะ เราก็กดติ๊กถูก เสร็จแล้วก็ไปอีกอันนึงนะคะ ก็กดติ๊กถูกเหมือนกัน ไปเลยค่ะ ขับไปเลย ขับไปเรื่อยๆนะ ไป ว้าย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  นี่ไงทุกคน บินได้แล้ว <laughs> โอ้โห ดูรถ เกือบยับอะทุกคน คือเมื่อกี้รถบินแบบขอปิดเสียงเกมก่อนมันไม่หนุกเลยอะ โอเค โอ้ดูรถพังแบบ ต้องไปซ่อมแล้วค่ะทุกคน เราอยากรู้ว่าความเร็วสูงสุดคือเท่าไหร่นะ เออ นี่ค่ะต้องมาบริเวณนี้นะทุกคน ดูดิ ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศ อุ้ยอุ้ยว้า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 ยทุกคนว้ายอ้าย ทุกคนเราตกน้ำแล้ว โอ้ เฮ้ย ทุกคนเรายังลอยอยู่ ฉันจะพาเธอลอยล่อง อ่ะกลับกลับกลับเฮ้ยเหมือนเครื่องบินเลยว่ะทุกคน เฮ้ยเหมือนจริงนะเนี่ย เออโคตรสนุกอะมาทำกันเยอะๆนะทุกคนเราชอบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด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  ก็ค่อยๆ นี่ ก็มาเลยตรงนี้มาแบบ ดูสิคะทุกคนรถเราเหินแบบ เหินจริง ก็คืออยากรู้ว่าเขาทำได้ยังไงอะรถบินอะ ล่องไปในอวกาศ อืม ก็โอ้ ทุกคนเป็นไงเราอยากให้ดู กล้องนี้มากเลยอะ เฮ้ย อย่างเท่เลยอะทุกคน ใครอยากบินแบบ เท่ๆขับรถขับรถแบบนี้ก็ได้นะ มันสนุกมาก เออเออเออ โห เมื่อกี้เกือบรถคว่ำ โห ทุกคนต้องขับให้มันดีๆนะ โอ้อยากรู้ว่าสามารถสูงสุดได้ถึงไหนเชียว เฮ้ย ถึงล่องแก่งเลยเหรอ อืม ทุกคน ไปพิชิตขอบฟ้าได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาแบบ ไปกดเจ็ตแพดนะ โอ้โห โอ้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 ย คือเราต้องไปซ่อมรถแล้วค่ะทุกคน ทำอะไรไม่รู้ แต่มันก็สนุกดีนะสำหรับคนแบบ <laughs> เฮ้ย อันนี้ก็ขึ้นได้นะ เหินได้เหมือนกันนะ มันเหินได้สองจุดหรือเปล่า หรือเหินได้กี่จุด น่าจะสองแหละ เพราะมันมีทาเทมิสองอัน อู้หนุกอ่ะทุกคน มันโคตรหนุกเลยอ่ะ ไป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  เออ เหิน เหินแบบ slow motion โอ้โห โอ้โห โห ทุกคนเราต้องซ่อมรถด่วนละ เฮ้ย แต่มันไปไม่ได้ มันซ่อมรถไม่ได้อะทุก ทุกคน เพราะเราไม่สามารถลงไปข้างล่างได้นะคะ เฮ้ย อย่างนี้จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย เราไม่สามารถลงไปข้างล่างได้ อ๋อ มันติดอะไรอะทุกคน มันติดอะไรอะอ๋อ เขาทำพื้นใสๆแบบนี้ได้ยังไงวะทุกคน อย่างเท่เลยอะ จริงๆรถไม่ได้เบนหรอกค่ะ มันคือ เอ่อ พื้นใสๆที่มันตั้งอยู่นะ เฮ้ย เรายืนบนอากาศได้ ตั้งชื่อคลิปดีกว่า ยืนบนอากาศนะ <laughs> โอ้ my god สามารถยืนบนอากาศได้ว่ะทุกคน เออเหอะถ้าสมมุติเราไม่ ติ๊กถูกล่ะจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็จะเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เลยแต่เราก็สามารถซ่อมรถก่อนได้นะคะ ขออนุญาตมาซ่อมรถก่อนละกันนะทุกคน โอเค นี่ไงทุกคน เห็นบนฟ้าไหมมันเป็นพื้นใสๆอ่ะ ที่เรามาดูกันว่ามันเป็นใสๆตรงไหนบ้าง เห็นไหมทุกคน มันเป็นพื้นใสๆแบบพื้นเลยอะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณที่ดูคลิปหนูนะ บ๊ายบาย